สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับห้องเรียนครูมนวันนี้ค่ะครูมนมีตัวช่วยดีๆค่ะ เพื่อช่วยให้เด็กเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องและสวยงามนะคะ โดยวันนี้ค่ะครูจะพาเด็กๆไปเรียนในการเขียนตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะใน ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่ A ถึง Z นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวอักษรแรกนะคะ ก็คือตัว A นั่นเองนะคะ อ่ะขั้นที่หนึ่งค่ะ ขีดเส้นตรง ดึงลงมา แล้วก็ขีดปุ๊ชนะคะ ต่อไปตัว A เล็กโค้งค่ะลูก แล้วก็ ดึงลงมาค่ะ ต่อไปตัว B B ใหญ่นะคะ อ้าว เหมือนผึ้งน้อยเลยนะคะ B แล้วก็ B เล็กค่ะ ขีดเส้นตรงลงมา แล้วก็โค้งค่ะ โอเคนะ ต่อไปตัว C C ใหญ่กับ C เล็กเหมือนกันเลยนะ อ่ะโค้งค่ะลูก แล้วก็ ตัวเล็กนะคะ ต่อไปตัว D ค่ะ ขีดเส้นตรงลงมาก่อน ชึบ แล้วก็โค้งค่ะ ต่อไปตัว D เล็ก ขีดชึบ โค้งค่ะ ต่อไปตัวอะไรคะ A B C D แล้วก็ E นั่นเอง อ่ะ E ค่ะ ขีดตรงก่อน อ่ะ แล้วก็ขีดนะคะ E เล็กค่ะ โค้ง F นะคะ ขีดปุ๊บ อ่ะ F เล็กค่ะ โค้งลงมานะคะ แล้วก็ขีดชึบ ต่อไปตัว G นะคะ อ่ะ เขียนตัว G ใหญ่ค่ะ ต่อไป G เล็กนะคะ เขียนหัวก่อนค่ะ แล้วก็ดึงลงไปนะคะ ต่อไปตัว H ขีดเส้นตรงสองเส้นค่ะ แล้วก็ขีดตรงกลาง ตัว H เล็ก ขีดเส้นตรงลงมาให้ยาวเท่ากับตัว H ใหญ่นะคะ แล้วก็เขียนโค้ง โอเค ต่อไปตัว I ค่ะ อ่ะขีดเส้นตรงลงมา แล้วก็เขียนหัว และข้างล่าง I เล็กง่ายมากค่ะ ขีดเส้นตรงครึ่งเดียว แล้วก็ใส่จุดนะคะ ต่อไปตัว J อ่าดึงลงมาค่ะ ปึ๊บ ใส่หัวให้นิดหน่อย แล้วก็ J เล็ก ดึงลงไปหางยาวลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ใส่จุดค่ะ ต่อไปตัว K ขีดเส้นตรงค่ะ แล้วก็เฉียงค่ะ แล้วก็เฉียงอีก K เล็กทำคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าแหลมแหลมแค่ข้างล่าง ปึ๊บ ต่อไปตัว L ดึงค่ะ แล้วก็ขวาง L เล็กค่ะ ปึ๊บ ต่อไปตัว M ขีดเส้นตรงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ดึง แล้วก็ลง ต่อไป M เล็กค่ะ ขีดเส้นตรงลงมา โค้งขึ้นไป จึ๊บ จึ๊บ แบบนี้นะคะ ง่ายไหม ต่อไปตัว N นะคะ ขีดเส้นตรงขึ้นไป ดึงลงมา แล้วก็ดึงขึ้น ต่อไป N เล็กจะคล้ายกับตัว M นะคะ แต่ว่าภูเขาเดียวนะลูกนะ ปึ๊บ ปึ๊บค่ะ ต่อไปตัว O นะคะ ตัว O ง่ายที่สุดในสามโลก เขียนกลมๆเลยค่ะ และ O เล็กตัวเล็กนะคะ ตัวต่อไปตัว P นะคะ ขีดเส้นตรง แล้วก็ใส่หัว ปึ๊บ P เล็กให้เอาหางห้อยลงมาข้างล่างค่ะ ขีดแล้วก็ใส่หัวแค่ครึ่งเดียว ต่อไปตัว Q อ่าเขียนหัว แล้วก็ใส่หนวดนะคะ อ่าตัว Q มีหนวดด้วย แล้วก็ Q เล็กค่ะ ม้วนโค้ง แล้วก็ดึงลงมานะคะ อ่า ต่อไปตัว R ค่ะ ขีดเส้นตรง แล้วก็ใส่หัว แล้วก็ใส่หางนะคะ ใส่ R เล็ก เหมือนกับรูปต้นปลูกข้าวเลย และตัวต่อไปตัว S อ่า เหมือนกันเลย แต่ว่าคนละไซส์นะคะ ตัว S ต่อไปตัว T ขีดเส้นตรงแล้วก็ลงมาค่ะ ต่อไปทีเล็ก เขียน หางยาวๆลงมาเลย แล้วก็ขีดจุ๊บนะคะ ต่อไปตัว U ค่ะ เป็นตัวที่ยิ้มน่ารักมากนะคะอ่ะแล้วก็ U เล็กค่ะ โค้งไปแล้วก็ใส่หางให้ด้วยนะคะ ตัวต่อไปตัว V จากปากยิ้มกลายเป็นปากแหลมนะคะ และตัวต่อไป W คือ V double เลยนะคะ อ่าดูให้ดีปึ๊บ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  โอเคไหม แล้วก็ W เล็กนะคะปึ๊บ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 ค่ะ ต่อไปตัว X อ่ะ กากบาทไปเลยค่ะปึ๊บ ตัวเล็กค่ะ และตัวต่อไปตัว Y เขียนมาอย่างนี้จิ้ม จิ้ม แล้วก็ขีดตรงค่ะ ตัว Y เล็ก จิตจวดนะคะ และตัวสุดท้ายตัว Z นะคะ หรือตัว Z นั่นเองอ่ะขีด ขีด ขีดค่ะ Z เล็กก็คล้ายๆกัน ขีด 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 โอเค ทำได้กันไหมคะเด็กๆ ไปฝึกเขียนกันดูนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย